ผมทำอาชีพประมงกับท่องเที่ยวครับ เมื่อก่อนของมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอมีอุทยานเขามาปลูกป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยครับ มาของมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ทุกอย่างครับเป็นปูม้าเป็น หมึกเป็นปลาพวกนี้ครับ ก็เยอะจนชาวบ้านเขาอยู่ได้ครับช่วงนี้ครับ บางลำได้กับเป็นหมื่นครับ
นี่คือเสียงเล็กๆ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจากชาวบ้านที่ทำอาชีพประมง บริเวณอ่าวทุ่งคาสวี จังหวัดชุมพร ซึ่งในอดีตบริเวณอ่าวแห่งนี้ถูกจับจองทำบ่อกุ้ง บ่อปลา จนสัตว์ทะเลไม่มีที่อยู่อาศัย พากันสูญหายไปจากอ่าว
บริเวณที่จุดที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่มีการฟื้นฟูนะครับ สมัยที่เรามาตั้งอุทยานใหม่ๆนะครับ เมื่อประมาณปี สี่สิบ ปลายๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็โดนบุกรุกเป็นนากุ้งนะครับ แล้วเราก็ขอคืนพื้นที่จากชาวบ้าน แล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ฟื้นฟูมาเรื่อยๆครับผม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กฟผ.ได้จับมือกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ปลูกป่าชายเลน เป้าหมายแรกคือ หนึ่งร้อย ไร่
ก็สำหรับความร่วมมือ อุทยานกับกฟผ.นะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่ประมาณปี ห้าแปด นะครับ ที่กฟผ.ได้เข้ามาสนับสนุนเราในการปลูกป่านะครับ ปี หกสอง หนึ่งร้อย ไร่ครับผม แล้วก็ปี หกสาม เจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ครับ แล้วก็ปี หกสี่ อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ครับผม ปัจจุบันนะครับ พื้นที่ที่กฟผ.สนับสนุนเรานะครับ มีประมาณพันกว่าไร่ ก็จะเป็นป่าชายเลนถ้าทั้งหมดครับผม
ความอยู่รอดของป่าปลูก พลังชุมชนคือส่วนสำคัญ ทั้งการดูแลรักษา การปกป้องไม่ให้ถูกทำลาย เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานต่อไป
ร่วมกับจิตอาสาเข้ามาดูแลพื้นที่ปลูกป่า ก็ปลูกซ่อมป่าแบบนี้ครับ ชาวบ้านก็ได้มีรายได้ เพราะว่าก็มีสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นครับ
เพราะว่าอุทยานนี้เขาจะพากลุ่มของพวกผมเนี่ยไปไปช่วยปลูกด้วยครับ มีกิจกรรมอะไรทุกอย่างเราก็เราจะไปช่วยเขาหมดเก็บขยะพวกนี้ครับ เพราะว่าเราอยากจะให้บ้านเราเนี่ยดูดีแล้วก็ มีรายได้เยอะครับ ชาวบ้านจะมีรายได้เยอะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาเที่ยวในบ้านเราเยอะครับ
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าป่าชายเลนเนี่ยก็คือเป็นแหล่งอนุบาลตัวอ่อนของสัตว์น้ำซึ่งจากที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับก็คือชาวบ้านประมงพื้นบ้านเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีการจับปูจับปลาจับหมึกอะไรเงี้ยได้รายได้เพิ่มขึ้นก็คือไม่ต้องออกทะเลไปไกลมากนะครับ
ป่าชายเลนของจังหวัดชุมพรได้รับการพลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์จนเต็มพื้นที่ป่ากว่า สองหมื่น ไร่ ด้วยหัวใจด้วยความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วน รวมถึงชุมชนที่แข็งแกร่งเป็นแรงเสริมให้ภารกิจสร้างป่าสำเร็จลุล่วงได้อย่างงดงาม
ก็รู้สึกดีใจภูมิใจครับที่ได้มาร่วมปลูกป่ากับกฟผ.ได้ไว้เป็นให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไว้ได้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับ